ผู้ชายทุกคนที่มีรถจำเป็นต้องมีสิ่งนี้ มันเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการทำความสะอาด มันคือเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์ที่มีแรงดูดที่แข็งแกร่ง ใช้งานได้สะดวกมาก มีหัวต่อหลายแบบหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นกล่องเก็บของถุงมือหรือเศษฝุ่น หรือแม้แต่เศษขนมบนเบาะและที่จับประตู ใช้มันแค่กดปุ่มเดียวก็ทำความสะอาดได้ง่าย เพิ่มแบตเตอรี่อีกก้อน ทำความสะอาดตามมุมเล็กๆ ก็ไม่มีปัญหา ใช้งานได้ง่ายในหนึ่งวินาที แบตเตอรี่เต็มสามารถทำความสะอาดรถได้ประมาณ สองถึงสาม คัน ซื้อไว้ที่บ้านยังไงก็ได้ใช้งาน
ก่อนอื่นดูที่แรงดูด จากนั้นดูที่แรงเป่า
ยี่สิบ ปีที่แล้ว เราใช้ผ้าขนหนูทำความสะอาด สิบ ปีที่แล้ว เครื่องดูดฝุ่น รุ่นเก่าครองตลาดปัจจุบัน ดี เควได้เปิดตัวเครื่องดูดฝุ่นกระประกระเสืองรุ่นอัปเกรดขนาดเล็กเพียงฝ่ามือมา พร้อมกับหัวฉีดหลากหลายชนิด สามารถเป่าเอาฝุ่นที่หน้าต่าง และประตูออกได้อย่างง่ายดายรักษาความสะอาดไม่เพียงแค่นั้น ยังสามารถเติมลม และดูดฝุ่น ได้เหมาะสำหรับใช้ในบ้านและรถยนต์
หากคุณซื้อเครื่องดูดฝุ่นนี้คุณจะได้รับตัวเครื่องดูดฝุ่น เครื่องเป่าลมสำหรับฝุ่น ฟังก์ชันการดูดฝุ่น พร้อมด้วยไส้กรองที่สามารถล้างได้ และหัวแปรงสองแบบรวมถึงประสบการณ์การใช้งานที่หลากหลายถึง เก้า in หนึ่ง